สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในช่วงนี้ถือว่าเริ่มที่จะเข้าสู่ในส่วนของ การเปลี่ยนฤดูกาลนะครับ มีสัญญาณบางอย่างนะครับที่จะ เป็นสัญญาณบอกถึงเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของฤดูกาลจากฤดูหนาวกลายเป็นฤดูร้อนนะครับ ซึ่งตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือประมาณสัปดาห์สุดท้ายนะครับ แต่สิ่งที่เราลุ้นกันตอนนี้ก็คือลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีฝนนะครับ แล้วก็จะมีในตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลซึ่งล่าสุดก็เห็นสัญญาณอาจจะมีฝนบางส่วนครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับหรือว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็น่าจะเริ่มเห็นบางพื้นที่แล้วนะครับนี่ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ ในช่วงวันเย็นวันนี้นะครับก็จะเห็นแถวภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ภาคใต้แถวชุมพรแถว สุราษฎร์ธานีนะครับแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับ รวมทั้งในส่วนของโซนตะวันออกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝน ถ้าดูดีๆจะเห็นว่าลมที่พัดเข้ามาปกคลุมตอนนี้ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความเย็นมาเริ่มที่จะอ่อนกำลังลงนะครับ แล้วก็ลมกำลังจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าลมตะวันออกหรือลมใต้นะครับซึ่งก็จะเป็นสัญญาณในการเข้าสู่ในส่วนของฤดูร้อนนะครับ ถ้าดูโมเดลดูโมเดลไปเรื่อยๆนะครับนี่คือในช่วงวันศุกร์นะครับคือวันนี้ ก็จะเห็นว่าในช่วงกลางวันบางพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านตอนใต้ภาคใต้แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออก พอมาวันศุกร์เอ่อพอมาวันเสาร์นะครับเดี๋ยวดูข้อมูลวันเสาร์ลมที่โค้งขึ้นมาเริ่มเป็นลมใต้แล้วท่านผู้ชมจะเห็นนะครับลมเริ่มจะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเอ่อลมตะวันออกนะครับที่ที่พัดเข้ามาแล้วแล้วก็นี่นะครับดูในช่วงประมาณเที่ยงนะครับมีในส่วนของโซนทางด้านตะวันออกครับ แถวจันทบุรีระยองตราดนะครับ พัทยาชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีสระแก้ว สมุทรปราการกรุงเทพนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับรวมทั้งอาจจะเฉียงขึ้นมาทางด้าน ถึงในส่วนของทางด้านปากช่องหรือว่าทางด้านลพบุรีได้นะครับ ในช่วงวันเสาร์ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับนี่เสาร์ประมาณ สิบเอ็ดโมง แล้วก็หลังจากนั้นพอช่วงบ่ายๆก็นี่นะครับ ยังคงมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องในโซนภาคใต้สุราษฎร์ธานี หลังสวนท่าชนะระนอง พังงานะครับกระบี่บางส่วน แล้วก็ชุมพรประจวบคีรีขันธ์นะครับ ทับสแกหัวหินเพชรบุรี กรุงเทพมหานครฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรีนะครับพัทยา ระยองแกลงจันทบุรีตราดนะครับ แถวนี้มีโอกาสเกิดฝนโป่งน้ำร้อนจันทบุรีสอยดาวนี่นะครับชุมแสงแกลง ปลวกแดงของระยองนะพนัสนิคมชลบุรีฉะเชิงเทราพนมสารคามนะครับ แล้วก็แถวมวกเหล็กสระบุรีปากช่องนะครับแถวคอนบุรีนะครับ สีคิ้วมีโอกาสเกิดฝนได้แล้วก็เช่นเดียวกับในส่วนของทางด้าน จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ราชบุรี มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วง วันเสาร์นะครับตรงนี้เป็นโมเดลช่วงวันเสาร์ช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับ พอหลังจากนั้นไปดูบ่ายแก่ๆนะครับก็นี่นะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับแถวฉะเชิงเทราชลบุรีพัทยาระยอง สระแก้วนะครับนครนายกจันทบุรีตราดกรุงเทพนะครับพระนครศรีอยุธยาโคราชบางส่วนนะครับ แล้วก็กาญจนบุรีราชบุรีนะครับนครปฐม เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ระนองนะครับพังงากระบี่บางส่วนนครศรีธรรมราชบางส่วนนะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงวันเสาร์นะครับ ก็เป็นฝนอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเป็นกลุ่มฝนอีกรอบหนึ่งที่ พัดเข้ามานะครับตอนนี้ลมเริ่มที่จะมีหลายทิศทางแล้วนะครับลมที่พัดปกคลุมในส่วนของประเทศไทยในช่วงนี้ ก็อาจจะมี สัญญาณในการเปลี่ยนฤดูกาลนะครับนี่คือในช่วงวันเสาร์นะครับเดี๋ยวไปดูโมเดลวันอาทิตย์หลังจากนั้นพอกลางคืนก็หายไปนะครับในส่วนของฝนตอนนี้อากาศก็เริ่มจะร้อนขึ้นนะครับ ในช่วงนี้ แล้วก็พอมาดูช่วงนี่นะครับช่วง ดึกๆวันอาทิตย์มีลุ้นอยู่ตรงนี้นะครับโมเดล แถวกรุงเทพมหานครนี่นะครับโซนนี้ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา แล้วก็สมุทรปราการนะครับ มีโอกาสเกิดฝนในรอบดึกๆนะครับลมลมที่พัดเข้ามาตอนนี้เป็นลมใต้นะครับจะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูโมเดลต่อนะครับพอช่วง นี่คือในส่วนของพอ วันอาทิตย์นะครับ ก็ลมใต้ก็พัดเข้ามาปกคลุมนะครับเดี๋ยวดูวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มมี ฝนก่อตัวขึ้นนะครับนี่นะครับในช่วงวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆอาจจะขึ้นมาถึงแถวนครพนมนะครับมีลุ้นนะครับมีลุ้นนครพนม สกลนครนะครับแล้วก็ขอนแก่นบางส่วนนะครับ มีลุ้นที่จะมีฝนได้ลมสักนะครับแล้วก็แถวปากช่องโคราชคอนบุรี ชลบุรีพัทยาระยองแกลงนะครับจันทบุรีตราด แล้วก็แถวสวนผึ้งราชบุรีมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ถ้าโมเดลไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้เป็นโมเดลนะท่านผู้ชมย้ำว่าเป็นโมเดล ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดนะครับลุ้นไปลุ้นว่ามีโอกาสที่จะเกิด แล้วก็แถวทางด้านภาคใต้นะครับแถวนครศรีธรรมราชหาดใหญ่ยะลานะครับ นราธิวาสมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นดูต่อนะครับ นี่วันอาทิตย์ที่สิบห้าวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับหลังจากนั้นพอช่วงหัวค่ำนะครับนี่นะครับลุ้นฝนนะครับ ลุ้นฝนแถวชัยภูมิบำเหน็จนรงค์ชุมแพขอนแก่นนะครับอุดรตอนใต้ บ้านไผ่ปากช่องนครราชสีมาคอนบุรีพระนครศรีอยุธยาราชบุรีนะครับเพชรบุรีหัวหิน แล้วก็แถว จันทบุรีตราด สอยดาวสระแก้วฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้มีลุ้นมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ในส่วนของช่วงวันอาทิตย์นะครับแล้วก็แถวนครศรีธรรมราช แถวพัทลุงหาดใหญ่ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะลุ้นฝนได้นะครับในช่วงวันนี้ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไล่ไปนะครับหลังจากนั้นก็ พอช่วง นี้นะครับจะมีฝนเป็นเส้นนะครับวันอาทิตย์นะครับมีลุ้น แถวขอนแก่นวิเชียรบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพนะครับบางส่วน อุดรธานีนะครับสระแก้ว แล้วก็นครศรีธรรมราชยะลานะครับ นี่นะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนนะครับมีลุ้นนะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นข้อมูลจาก ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับภาพรวมเสาร์อาทิตย์อาจจะมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับที่มีโอกาสที่อาจจะ ได้รับ ในส่วนของฝนเข้ามาเติมนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่เตรียมปลูกมันในช่วงนี้หรือว่าปลูกพืชนะครับถ้ามาดูจากโมเดลนะครับที่ กรมอุตุนิยมวิทยาทำไว้โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางจากยุโรปเมื่อกี้นี้นะครับก็จะเห็น นี่นะครับแถวจันทบุรีตราดภาคตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดระยองชลบุรีสระแก้วปราจีนบุรีนครนายก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนะครับ แล้วก็ในส่วนของกาญจนบุรีราชบุรี เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับสุราษฎร์ธานีชุมพร นราธิวาสปัตตานีสงขลาเนี่ยนะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วง นี่คือเป็นโมเดลในช่วงวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งก็มีลุ้นนะครับอย่างน้อยก็มีลุ้นมีโอกาสที่จะ ได้รับฝนนะครับ ในหลายพื้นที่ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ โดยเฉพาะทางด้านภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของวันอาทิตย์นะครับนี่นะครับวันอาทิตย์ก็เริ่มสูงขึ้นมานะครับเป็นเส้นมาด้านนี้ แถวนี้นะครับแถว ไล่มาตั้งแต่จันทบุรีตราดระยองนะครับชลบุรีสระแก้วปราจีนบุรีโคราชบางส่วนนะครับ โคราช พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ชัยภูมินะครับ ขอนแก่นบางส่วน อุดรบางส่วน หนองบัวลำพูบางส่วนนะครับ สกลนคร นครพนมบางส่วน มีโอกาสที่จะได้รับฝนในรอบนี้นะครับ แล้วก็กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะครับ โซนด้านล่างนี่ก็จะเป็นนราธิวาส ยะลา นราธิวาสนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นข่าวดีนะครับ มีสัญญาณในส่วนของฝนนะครับ ในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ